ทั้งคู่แจ้งด้วยครับ แต่พี่เลี้ยงลงมาก่อนครับ ต่อไปยกสองครับ อากาศนี่ก็หลากหลายมีทั้งแดดมีทั้งลม นะเดี๋ยวเด็กๆจะลงนะก็จะเพิ่มความหนาวพี่เลี้ยงบอกให้ต่ำเลยครับ ยกสองแล้ว มวยใหม่ๆครับต้นกล้ามวยไทย ไทยวันนี้ก็ผ่านเวทีมา มากมายครับประมาณ เจ็ดแปดครั้งแล้วนะครับการผ่านสังเวียน แดงก็ทีมงานของบวงบ้านคาครับ น้ำเงินก็ทีมงานของอาจารย์เต๋ สีแขเจอำเภอเมือง คุณศักดิ์ศรีแก้ว เป็นกรรมการดูแลบนเวที ผู้มีเกียรติที่เข้ามาก็ สามารถท่านมาบอกมากล่าวด้วยครับทีมงาน ของคุณสมชายราศีแล้วก็อีกหลายท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันดูแล ในการต้อนรับขับสู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย ทราบว่าวันนี้มีสปอนเซอร์มากมายหลายหลายท่านทีเดียวครับ ทั้งในส่วนของอำเภอจอมพระและก็ข้างเคียง ร่วมสนับสนุนเป็นกำลังใจด้วยครับ เอาละเอาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมครับ ไอ้หนูตัวน้อยๆนี่พอล็อกได้ก็ตีครับล็อกได้ก็ตี ทีแข้งนำ ตามด้วยหมัด อ้าวที่ อ่าอ้าว มามีครับน้ำเงินพยัคฆ์น้อย ที่ดีเหลือเกิน ก่อนรับอาจารย์กิ่งสามารถมูล มาแล้วครับมาถึงแล้ว แฟนๆหลายท่าน วันนี้จะมีมวยที่ งานช้างแฟร์ งานช้างแฟร์ มวยก็แข่งขันประมาณสามสิบห้าคู่ มวยเสริมอีกสามคู่ ที่นี่ก็ดูกันเต็มที่ที่นี่สี่สิบคู่ครับ ดูกันเต็มอิ่มเลย หมดยกสองครับหมดยกสองครับเดี๋ยวพักก่อนครับ